เราจะพักผ่อนดี รอลงวินแถวๆนี้ก่อนก็ได้ เออนั่งพักกันตรงนี้ก่อนก็ได้รอลงวินดู
อะไรเนี่ย มายังไงเนี่ย
มึงพวกมึงเอ็ง เอ็งมึง พวกคนทุกคนทุกคนต้องตายพวกเอ็งก็ไป มีทางออกมาได้
ไปพวกเราไป ตามล่าพวกมันพวกมันคงไปไม่ได้ไกล
สี่สามสอง
ท่านหัวหน้าจะทำอย่างไรหรือ
แท้เลย
เราต้องตามฆ่าพวกมันใช่ใช่
ศรีสุวรรณนาคราช
ไป
ผู้สร้าง ที่คู่แข่งแข่งกับพญาศรีสุโธ
สี่สามสอง
ท่านหัวหน้าจะทำอย่างไรหรือ เราต้องตามฆ่าพวกมัน
ใช่
ศรีสุวรรณนาคนี่ขุดแม่น้ำน่านแข่งกัน
ไป
ก่อนที่จะมาเป็นตำนาน
พวกเราไป
คำชะโนด
มันคงไปไม่ได้ไกล
สิ่งที่ประชาชน
เอาเลย
รู้และไม่รู้
สี่สามสอง
ที่เราจะรู้ได้เนี่ย
ท่านหัวหน้าจะทำอย่างไรหรือ
แต่นี่คือ
เราต้องตามฆ่าพวกมัน
ภาพยนตร์
ใช่
ที่เล่ากล่าวขานถึงความเป็นมา
ไปพวกเราไป
คำชะโนดที่โด่งดัง
มันคงไปไม่ได้ไกล
ทุกวันเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่จะสร้างภาพยนตร์ได้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่มีศรัทธา
ความมาคาดแค้น
เพราะการที่จะ
ที่กำลังเกิดขึ้นในใจพวกท่าน
อดีตการ
กำลังจะพาพวกเจ้าไปสร้างบาป
เป็นภาพยนตร์ได้เนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีคุณธรรม
อย่าจองเวรจองกรรมกันเลย
สูงนี่เงิน
กรรมใดใครก่อ
เพราะนั้นวันนี้
กรรมนั้นสนองคืน
ท้าวสุวรรณนาค ซึ่งเป็น
อีพวกมัน
บาดาลหรือเป็นพญานาค
ฆ่าคนของเราเหรอของคุณด่าน
คลองที่พี่บอกก็คือแม่น้ำน่าน
เป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของทุกคนบนโลกใบนี้
จังหวัดน่านมากที่สุด
ไม่ว่าจะอยู่กันต่างเวลา
ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับเป็นบุญกุศลที่ได้มา
คนย่อมมีกรรม
ภาพยนตร์เรื่องตำนาน
ข้าขอบิณฑบาตนะท่านหัวหน้า
คำชะโนด ถือว่าเป็นเป็น เป็นเป็นความโชคดีผมด้วยที่ได้รับโอกาสจาก
ว่าไงล่ะพวกเรา
ที่ให้มา
แล้วแต่หัวหน้า
อย่าลืมดูนะครับผมเชื่อว่า
งั้น พวกเรากลับ
เป็นตำนานประวัติศาสตร์ที่ทุกคนอยากเห็นแล้วเราจะเห็นได้จากภาพยนตร์
เอาดาบมา
อย่าลืมตามชมนะครับโดยเฉพาะผมเป้าปรปักษ์จริงๆ
บทบาทเนี่ย
ฮะหลีกเล่นละหลีกเล่นหลีกเล่นจากสังคมวงการบู๊มานานละ คงได้มีโอกาสโหนเข้าใหม่และโดยเฉพาะ ชื่นใจครับเป็นท้าวสุวรรณ แม่น้ำน่านติดตามชมนะครับจะได้รู้ว่าแม่น้ำน่านมายังไงแม่น้ำโขงมายังไง และยังมีแม่น้ำอีกหลายสายที่มายังไง
ฆ่าคนของเราอ่ะว่าคุณด่าอะไรเงี้ย
สี่สามสอง
รวมถึงเจ้าพระยาด้วยพี่
อีพวกมัน
นี้มีหลายภาคเลย
ฆ่า ของเราตายละ
นะครับ
ของคุณด่าน
คำชะโนด
อย่าละคอก
นานคำชะโนดนะครับฝากด้วยนะครับผมเป้าม
องบนเลยครับ มองมือมองมือครับ สี่สามสอง
ผีพวกมันฆ่าคนของเราตายล่ะพ่อขุนด่าน
กูอยากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
ข้าขอประกาศเลยว่า ข้าจะทำศึกสงคราม
สี่สามสอง
เรื่องใหญ่ทางนี้
พวกมันฆ่าคนของเราตายล่ะพ่อขุนด่าน
ศรีสุทนนคราชกับศรีสุวรรณนคราชเป็นพญานคราชที่ยิ่งใหญ่
มองออกเลยมองออกเลย
เดี๋ยวมองออกเลย
พ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนี้
สี่สามสอง
มันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
งั้นพวกเรากลับ
มาดักมา ไป เราไป
ตำนานของคำชะโนดแท้ๆเลย
ที่ในในเรื่องผมเป็นเท้าเลยนะครับ
ศรีสุวรรณนาคราช
ศรีสุวรรณนาคราช
ผู้สร้าง ที่คู่แข่งแข่งกับพญาศรีสุโธ เออนะเป็นคำชะโนดนะที่แม่น้ำโขงแต่ตัวพี่เล่นเป็น ท้าวศรีวรรณนาคที่ขุดแม่น้ำน่านแข่งกัน
ไอ้ยะ
ก่อนที่จะมาเป็นตำนานคำชะโนด
นี่แหละพี่
ห้าสี่สามสอง
รู้และไม่รู้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ได้เนี่ยเป็นคำบอกเล่าเป็นตำนานเท่านั้นแต่นี่คือภาพภาพภาพยนตร์ที่เล่ากล่าวขานถึงความเป็นมาของ
ห้าสี่สามสอง
ประเทศแล้วก็ทุกวันเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่จะสร้างเป็นภาพยนตร์ได้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่มีศรัทธาแรงสูง เพราะการที่จะเอาสิ่งที่มันเป็นอะไรอดีตการเป็นประวัติศาสตร์เป็นพันปี มาเล่าเรื่องเป็นภาพยนตร์ได้เนี่ย
ห้าสี่สามสอง
เป็นคนที่มีความตั้งใจสูงมีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมโชคดีแล้วที่ผมมาเป็น ท้าวสุวรรณนาค ซึ่งเป็นเจ้าเมืองบาดาลหรือเป็นพญานาคองค์หนึ่งที่ ครองที่บอกก็คือ
เมื่อคืนเลยที่
เปิดขึ้นหมดเลย
เหมือนเป็นบุญ
เหมือนเมื่อคืนเลย
แพ้แพ้ชีวิตผมจะขึ้นไปเก่ามาก ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับเป็นบุญกุศลที่ได้มาร่วม
ตรงนี้มันจะตายใช่ไหม
อ้าวห้า
ถือว่าเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นความโชคดีด้วยที่ได้รับโอกาสจากพี่เพชรที่ให้มา
สี่สามสอง
นะครับผมเชื่อว่าเป็นตำนานประวัติศาสตร์ที่ทุกคนอยากเห็น แล้วเราจะเห็นได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้ อย่าลืมตามชมครับโดยเฉพาะผม
อ้าวเฮ้ยไอ้ชาติ มึงไปฆ่ามันทำไมวะนะ
หลีกเล่นหลีกเล่นจากสังคม วงการบู๊มานาน
แล้วฆ่ามันอย่างเงี้ยแล้วจะอยู่ทำไมล่ะไป
ชื่นใจ
ไปไปดิ ไปโดนไปเฮ้ย
แม่น้ำน่านติดตามชมนะครับจะได้รู้ว่าแม่น้ำน่านมายังไงแม่น้ำโขงมายังไง และยังมีแม่น้ำอีกหลายสายที่มา
ห้า
มายังไง
สี่สามสอง
ต้องชมนะครับกับ
เสร็จนี้เดี๋ยวมันจะไปปิงวังยมน่าน
โอ้โห
โอ้โหยิ่งน่าตามเลยรวมถึงเจ้าพระยาด้วยพี่ตายเลยคันนี้มีหลายภาคเลยติดตามนะครับ คำชะโนด
เอาไปไปไปหลานสาวนั่งเออนั่งเลยนั่งนั่ง
พอดีมีคนจากอีกเมืองนึงเขาอยากจะมาเที่ยวที่เมืองเรา เราพาเขาเข้ามาได้ไหม
กูอยากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
ข้าขอประกาศเลยว่าข้าจะทำศึกสงคราม
ใช่ใช่เออ
เรื่องใหญ่ทางนี้
ไม่ได้ไม่ได้
ข้าจัดการเอง
ท่านศรีสุทนนคราชกับศรีสุวรรณนคราชเป็นพญานคราชที่ยิ่งใหญ่
ลูกนี่แหละ
มาไกลไหม
จะทำให้สองเมืองแตกแยกกัน
พ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนี้ เราเจ้าพญาสู้รบกันใหญ่เลยครับ
มันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
อย่างนี้ไม่ได้นะ
แปลกนะ
เดี๋ยวทำความเดือดร้อนให้หมู่บ้านเราอีก
ใช่
สี่สามสอง
พอดีมีคนที่อยากจะมาเที่ยวที่เมืองเราอะลุง
ตำนานของคำชะโนด
อย่างนี้
แท้ๆเลย
อยากจะมาด้วย
ในในเรื่องผมเป็นท้าวเลยนะครับ
ศรีสุวรรณนาคราช
ศรีสุวรรณนาคราช
สร้างที่คู่แข่งแข่งกับพญาศรีสุโธเออนะเป็นคำชะโนดนะที่แม่น้ำโขงแต่ตัวพี่เล่นเป็นท้าวศรีวรรณนาคนี่ขุดแม่น้ำน่านแข่งกันก่อนที่จะมาเป็นตำนานคำชะโนด
ห้าสี่สามสอง
สิ่งที่ประชาชนที่อยากรู้และไม่รู้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ได้เนี่ยเป็นคำบอกเล่าเป็นตำนานเท่านั้น แต่นี่คือภาพภาพภาพยนตร์ที่เล่ากล่าวขานถึงความเป็นมาของคำชะโนดที่โด่งดังไปทั้งประเทศแล้วครับทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นคนที่จะสร้างเป็นภาพยนตร์ได้เนี่ย
บ้านเราจะเดือดร้อน
ต้องเป็นคนที่มีศรัทธาแรงสูงเพราะการที่จะเอาสิ่งที่มันเป็นอะไรอดีตการเป็นประวัติศาสตร์
ต้องเป็นอย่างนี้หัวหน้า
มาเล่าเรื่องเป็นภาพยนตร์ได้
ไม่ให้ใครเข้ามา
เดินไปเดินไปเดินไปได้ไม่เดินไปก่อน
เดินได้นะครับห้าสี่สามสอง
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมโชคดีแล้วที่ผมมาเป็นท้าวสุวรรณนาคซึ่งเป็นเจ้าเมืองบาดาลหรือเป็นพญานาคองค์หนึ่งที่คลองที่พี่บอกก็คือแม่น้ำน่านใช่ไหมครับมันเหมือนเป็นบุญกุศลเพราะตลอดชีวิตผมเนี่ยผมจะขึ้นไปจังหวัดน่านมากที่สุดแม่น้ำโขงไม่ค่อยได้ไป
ห้าสี่สามสอง
ที่ได้มาร่วมในภาพยนตร์เรื่อง
มีคนต่าง
คำชะโนดถือว่าเป็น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 ความโชคดีผมด้วยที่ได้รับโอกาสจากพี่เพชร
พวกมันเคยมาสร้าง
มาร่วมงานวันนี้อย่าลืมดูนะครับผมเชื่อว่า
สี่สามสอง
สวัสดีค่ะลุงพอดีมีคนที่เขาอยู่ต่างมิติเขาอยากจะมาเที่ยวที่เมืองเราอย่างเงี้ยฉันพาเขามาเที่ยวได้ไหม
This is E O Trade. One coin.
ห้าสี่สามสอง
Join coin sale now.
ครับครับครับตาอย่า
ห้าสี่สามสอง
ห้าสี่สามสอง
ลุง ถามจริงๆลุงเข้าป่า เชื่อไอ้เรื่องลึกลับ
กว่านาคมันเป็นทศพลใครจะพูดรู้ได้
เชื่อหรือไม่เชื่อข้าก็ไม่รู้ ข้าก็ทำตามคนรุ่นก่อน
อย่ามาแย่งอาชีพนะ
แล้วลุงจะไม่แนะนำอะไรให้ข้ารู้บ้างเหรอ
อะไร
ข้าเข้าป่าต่อเลยต่อเลย
ต่อเลยต่อเลย
ข้าเข้าป่า
ข้าเข้าป่า ข้าไหว้ป่า ข้าเข้าขึ้นเขาข้าก็ข้าคือไหว้เขา
ลุงจะไม่แนะนำอะไรดีๆเผื่อข้าจะได้
นี่ทำขวัญนาคโดยทศพลหิมพานต์
ห้า สี่สามสอง
Action
ไอ้ดีป้า ป้าไปไหนวะ
เลยถามเลย
ลุง ถามจริง ลุงเชื่อไอ้เรื่องลึกลับ ในป่าจริง
ข้าเชื่อหรือไม่เชื่อข้าก็ไม่รู้
เดี๋ยวรอให้เจ้านาค
แต่ข้าก็ทำตามคนรุ่นก่อนที่ทำกันมา
นะครับ หลังจากเจ้านาคทานข้าวทานปลาเสร็จเรียบร้อยเรา
สี่สามสอง
แล้วลุงเคยเจออะไรบ้างไหมตอนที่ลุงเข้าป่า
เจอข้าเจอทุกครั้ง
ครับ นี่บอกว่า
ห้าสี่สามสอง
แล้วเจออะไรเหรอลุง เล่าให้ข้าฟังบ้างสิ
ข้าเจอทุกครั้งที่ข้าเข้าป่า คือความแคล้วคลาดปลอดภัย เพราะว่า
ครับเอาใหม่
ห้าสี่สามสอง
แล้วเจออะไรเหรอลุง เล่าให้ข้าฟังบ้างสิ
ข้าเจอทุกครั้ง
คนนับล้านใช้ Google ค้นหาร้านค้า ที่รวม
ความแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะข้าไม่เคยลบหลู่ ข้าเข้าป่า ข้าก็ไหว้ป่า ข้าขึ้นเขา ข้าก็ไหว้เขา
ครับ
ห้าสี่สามสอง
แสดงว่าลุงกำลังว่าข้าที่ข้าไม่กราบไหว้อะไรเลย
แล้ว ถ้าเองถามข้าก็เล่าให้ฟัง เองจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เรื่องของเอง
ครับ เทป
เธอก็บ่นไปนะ
สี่สามสอง
ลุง มา
จะทำอะไรอ่ะยกมือไหว้ขอขมาก่อนนะ
จ้า ครับให้จ้าไม่ได้ดิ ทำไม
ฟังเฉยๆนะ
เฮ้ยปี๊บที่ไหนวะข้างหลังอ่ะเถนปี๊บมึงอ่ะไฟลุกข้างหลังอ่ะ
สี่สามสอง
Action ลุง ถามจริงลุงเชื่อเรื่องลึกลับที่เขาเล่ากันมานานแล้วเหรอ ลุงตอบข้าก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่ข้าก็ทำตามคนรุ่นก่อนๆที่เขาทำมาทุกครั้งที่เข้าป่า แล้วลุงเคยเจอเจออะไรบ้างไหมที่เข้าป่า เจอข้าเจอทุกครั้ง เจออะไรเหรอลุง เราฉันฟังบ้างสิ เผื่อว่าฉันจะได้เปลี่ยนใจเชื่อเรื่องพวกนี้บ้าง ลุงโตบอกที่ข้าเจอทุกครั้ง คือความแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะข้าไม่เคยลบหลู่ ข้าไหว้ป่าทุกครั้งที่เข้าป่าข้าไหว้เขาทุกครั้งที่ขึ้นเขา เทพบอกแสดงว่าลุงกำลังต่อว่าข้าที่ข้าไม่ไหว้อะไรเลย อ้าวแต่ลุงถามข้าก็เล่าให้ฟังเรื่องนี้ก็
สี่สามสอง
ครับ
ไม่มันไม่มีใครทำส
ห้า สี่สามสอง
ชีวิตเราไป จะกล่าว จะกล่าวว่าจะขอบอกเล่า
บ้านกลางเมืองวุ่นวายแต่ตอนนี้ทุกอย่างที่พอดี
ห้าสี่สามสอง
ลุง
คัด
ครับเสียง ห้าสี่สามสอง
ลุง จริงๆเหรอ ลุงเชื่อเรื่องไอ้ที่ลึกลับเนี่ยที่เขาเล่าลือกันมานาน ตอนลุงเข้าป่าเนี่ย
คัดคัดคัด
ทำไม ห้าสี่สามสอง
ลุง ถามจริงเหรอ ลุง เชื่อเรื่องลึกลับ
เทคเทค ห้าสี่สามสองฮะ
ลุง ถามจริงๆเถอะ ลุงเชื่อเรื่องไอ้ลึกลับอ่ะ
ครับ
เดี๋ยว ห้า สี่สามสอง
ลุง ถามจริงเถอะ ลุงเชื่อเรื่องลึกลับหรือเปล่า
ไม่รู้
อ้าวปรามสี่สามพีล
แล้วลุงเคยเจออะไรบ้างไหมที่ลุงเข้าป่า
เจอ ถ้าเจอทุกครั้งอ่ะ
ฟังเลยฟังเลย
เจออะไรแล้วลุง เล่าให้ข้าฟังบ้างดิ
ที่ข้าเจอทุกครั้ง คือความแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะข้าไม่เคยลบหลู่ ข้าไหว้ป่าทุกครั้งที่เข้าป่า ข้าไหว้เขาทุกครั้งที่ขึ้นเขา
เห็นผู้หญิง
แสดง
ครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
อ้าวพร้อม บวนปีลมวย
ข้าไหว้เขาทุกครั้งที่ขึ้นเขา
แสดงว่าลุงกำลังต่อว่าข้าที่ข้าไม่ไหว้อะไรเลย
ป้า ก็เองถาม
เออลุง
ห้าสี่สามสองให้แค่เรา เดินมาทางเดิมนะครับ มาเหมือนเดิมเดินกี่ก้าวนับด้วย
คิว
สี่สามสอง
ครับ พอสองคนวิ่งไปปุ๊บ
ห้าสี่สามสอง
นั่นมันเสียร้องไอ้เทพนี่
ไอ้เทพมันเล่นที่เลนอะไรอีกเนี่ย ดูกันดีกว่าลุง
คัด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 ต้องลุกไปเลย เสียงโอ้ยคำนี้แล้วก็หยุดเลย
สี่สามสอง
นั่นมันเสียร้องไอ้เทพนี่
ไอ้นี่เล่นที่เลนอะไรอีกก็ไม่รู้เนี่ย
หากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาวหากเธอเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอ
ห้าสี่สามสอง
Action.
น้องสาวน้องสาว นี่น้องสาวจะรีบไปไหนค่ำๆมืดๆแบบนี้
จะรีบกลับบ้านจ้ะ
กลับบ้านเหรอพี่เดินผ่านมาไม่เห็นมีบ้านคนเลยนะแถวเนี้ย
ก่อนที่ข้าจะขึ้นมาข้างบนนี้บ้านข้าอยู่ตีนเขา
กลับค่ำๆมืดๆอย่างนี้เดี๋ยวพี่ไปส่ง
อย่าเลยพี่ เขาว่าแถวนี้ผีดุ พี่ไม่ใช่คนแถวนี้
ผีสวยที่ไหนกัน พี่ไม่กลัวหรอก แต่ถ้าผีสวยกว่าน้องก็ไม่แน่
ห้าสี่สามสอง
Action.
อาตมาจะแผ่เมตตา ข้าไม่รบกวนท่านแล้ว ขอบใจพระคุณท่าน
นี่น้องสาวไปไหนมาค่ำๆมืด
จะรีบกลับบ้านจ้ะ
ๆจะรีบกลับบ้าน ที่เดินผ่านมาแถวนี้ ไม่เห็นมีบ้านคนเลยนะ
ก่อนที่ข้าจะขึ้นมาข้างบนนี้บ้านข้าอยู่ตีนเขา
ครับผู้ชมครับเรายังอยู่ลุ่มแม่น้ำโขงอยู่นะเมื่อกี้จะเห็นนะสายน้ำที่วิ่งตามเรือเรานะ
อย่าเลยพี่ เขาว่าแถวนี้ผีดุนะ พี่ไม่ใช่คนแถวนี้
ผีสวยที่ไหนกันพี่ไม่กลัวหรอก แต่ถ้าผีสวยกว่าน้องก็ไม่แน่
ได้แค่นี้
ห้าสี่สามสอง
ไม่เห็นมีบ้านคนเลย
ก่อนที่ข้าจะขึ้นมาข้างบนนี้บ้านข้าอยู่ตีนเขา
แล้วนี่น้องสาวไปไหนมา กลับค่ำมืดขนาดนี้ เดี๋ยวพี่ไปส่ง
อย่าเลยพี่ เขาว่าแถวนี้ผีดุนะ พี่ไม่ใช่คนแถวนี้
ผีสวยที่ไหนกัน พี่ไม่กลัวหรอก แต่ถ้าผีสวยกว่าน้องก็ไม่แน่
ห้าสี่สามสอง
พี่น่ะชอบพูดเล่น อยู่ป่าเขา
หลายคน ขึ้นได้
ว่าพูด
ถึงยอดเขาอันดับแรกนั้นเล่า
ลบหลู่ดูหมิ่นเจ้าป่าเจ้าเขา
อย่าไปนะ
ห้าสี่สามสอง
พี่น่ะชอบพูดเล่น อยู่ในป่า อย่าพูดลบหลู่ดูหมิ่นนะ
ครับครับ ห้าสี่สามสอง
พี่ไม่ได้ลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขาอะไรของน้องสาว ไปเถอะ รีบกลับบ้านเถอะเดี๋ยวมันจะดึก
โอ้
เผื่อ พี่จะได้รู้จักบ้านน้องสาว
สี่สามสอง
หลวงพ่อเขียนท่านวางแนวทางไว้ ให้แก่ศิษย์ทั้งหลาย
สี่สามสอง
เหงาละสิท่า
คัด
เอาเหรอ
เทป
สี่สามสอง
พวกพี่จะไปไหนกันอยู่จ๊ะ เหงาหรือจ๊ะ
ลงหน้าหน้าท้องกับเจ้าใหม่
ครับ
นะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ
เอาไปทางหน้าเทป
สี่สามสอง
คืนนี้เดี๋ยวนวลจะมาหาอาจารย์ใหม่นะจ๊ะ
จ้า
โอเคพี่ไม่ได้
พี่สิงห์จะได้หันมารักนวลกอดนวล
ทำได้อย่างที่พูดนะ
ห้าสี่สามสอง
แสดงว่าเองอ่ะรักนางมาริยาสิ
แล้วทำไมพี่ไม่เอานางเดือนมาล่ะ หุ่นมันนะพี่บ้าจางเลยพี่ มาคือมาเลยล่ะ ไม่ต้องพึ่งพระหมเลยพี่
ห้าสี่สามสอง
พี่จะได้รู้จักบ้านน้องสาวเผื่อขากลับพี่จะได้แวะไปเยี่ยม
พี่จะไปไหนกันจ๊ะ
อ๋อพี่จะไปเมืองลับแลจะไปหาน้องสาว
พวกพี่เหงาหรือจ๊ะ
สี่สามสอง สี่สามสอง สี่สามสอง
นั่นไง มันนอนอยู่นั่นไง สงสัยไอ้นี่จะเมามาก
ห้าสี่สามสอง
เอ๊ะ นั่นไงมันนอนอยู่นี่ไง สงสัยไอ้นี่จะเมามาก
เทพ เทพ ปกติมันไม่เมาขนาดนี้นะลุง
อืม ไปไปไปช่วยกันเอากลับไป
สี่สามสอง
คนอย่างแกต้องตาย
แม่พลาย ข้าขอชีวิตเขาเถอะ อย่าสร้างบาปเลยนะ
ท่านไม่เห็นเลยเจ้าคะ ว่ามันลบหลู่ดูหมิ่นเจ้าป่าเจ้าเขาขนาดไหน
คัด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 
ห้าสี่สามสอง
คนอย่างแกต้องตาย
แม่พลาย
ท่านไม่เห็นเหรอเจ้าคะว่ามันลบหลู่ดูหมิ่นเจ้าป่าเจ้าเขาเราขนาดไหน
ห้าสี่สามสอง
คนอย่างแกต้องตาย
พอแล้วไปเอ้ย ไป พอ
เปิดเข้ามาหน่อยตัวล่าง
ห้า สี่สามสอง ข้าขอชีวิตเขาเถอะ อย่าสร้างบาปเลยนะ ทุกอย่างของสรรพสัตว์ในโลก ล้วนถูกกำหนดมาแล้ว ปล่อยให้เป็นไปตามกรรมเขาเถอะ นึกว่าทำบุญนะแม่พลาย
พระเจ้าค่ะ
คัด พระเจ้าข้า
เจ้าข้า
เจ้าข้าเฉย
เอาเมื่อกี้ใครบอกพระเจ้า
สี่สามสอง ข้าขอชีวิตเขาเถอะ อย่าสร้างบาปเลยนะ ทุกอย่างของสรรพสัตว์ในโลก ล้วนถูกกำหนดมาแล้ว ปล่อยให้เป็นไปตามกรรมเขาเถอะ นึกว่าทำบุญนะแม่พลาย
เจ้าค่ะ
ไอ้เทพ ไอ้เทพ ไปเลยไปเลยไปเลยเอาไปอย่าติดเงาโอเค
สิบ คัด